อ๋อ เข้าใจแล้ว คือว่าคุณปู่นั้นหน้าตัวเมียที่เคสู้ งั้นพูดไปไลฟ์บอยสิวนะ เอ้า มีอะไรเหรอจ๊ะฟอสซิล แก่เกินจะแสดงอำนาจที่แท้จริงออกมาเหรอคะเธอควรเคารพและระวัง ดูที่เธอทำลงไป อย่าปากดีกับสัตว์เชียวเช่นนี้ คิดสินะว่าเราจะอยู่เฉยและทนเธอ มารยาทต่ำสิ้นดี อ่ะฮะ เข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันไม่ต้องให้ใครมาคอยสั่งคอยสอน ลืมกันไปหรือเปล่า ว่าฉันตัวตึงและจีนไม่เปลี่ยนความคิดถ้าไม่ชอบก็จะไม่ทำว้าวหน้าเราวีฟตามแค่เครื่องที่ฉันไม่เคารพใครดูดิมีใครเคารพได้การประชุมของพวกป่วย ที่มีการนำที่ขาดไม่สู้ไม่ไฟพอทีนะพวกห่วยโทษทีจะฉันไม่เชื่อจำไว้ไร้ค่าหมดความสำคัญ
พร้อมกว่าเก่าก่อนพวกเราลงมือ
ไม่ต้องสงสัยที่ไม่เชื่อฟังไม่มีอะไรดีมึงสักอย่าง แกและพวกวีโง่และงี่เง่าไรสมองหนังวุฒพีด่าไม่ฟังยังทำพยองอุ๊บแทงใจดำไม่เออ เพราะตอนฉันเอาหัวแทบนี้มาให้เห็น ช่วยไม่ได้ที่ตั้งเจอ หน้าและตีน เธอแดงฟ้องชัดเจน หลีกเลี่ยงสงครามไปเพื่ออะไร พื้นที่จำหน่ายของผู้ใด ซึ่งเลยปัญญาที่ฉันล้ำเส้นฉันและฉันมีเรื่องอะไรที่ลองคิดเล่นแทบที่ไร้หัวใครนั่นน่ะตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมประชุมจบพอได้ เป็นการประชุมที่คืบหน้าจริงๆ